สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ สภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์จัดเดินแบบกว่า 100 ชุด ชูผ้าเบญจศรีอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ โชว์ภายในงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์ ประจำปี 2568 ค่ะ เมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ค่ะ ที่บริเวณเวทีกลางหน้าที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายวิชิต ไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดการเดินแบบผ้าไทย ผ้าถิ่น ผ้าลายอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ ในงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์ ประจำปี 2568 จ่าเอกสมควร สิงห์คำ นายอำเภอกันทรลักษ์ พร้อมด้วยนางนุชรี สิงห์คำ นายกกิ่งกาชาดอำเภอกันทรลักษ์ และนางมนวิภา โบจรัส ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ กล่าวรายงาน ก่อนคณะร่วมกันรับชมการเดินแบบจากเยาวชนหนุ่มสาว ที่ใส่ชุดเสื้อผ้าที่ตัดเย็บจากผ้าเบญจสี และผู้ออกแบบเป็นบุตรหลานของชาวอำเภอกันทรลักษ์ ที่มีความสามารถนำผ้าเบญจสีของจังหวัดมาออกแบบให้เป็นชุดที่ทันสมัย ใส่ได้กับทุกเพศทุกวัย ผ้าเบญจสีเป็นผ้าทอพื้นถิ่นศรีสะเกษ ที่นำเอาวัสดุธรรมชาติที่เป็นอัตลักษณ์สำคัญของจังหวัด 5 ชนิด มาย้อมไหมหรือฝ้าย เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชน ขับเคลื่อนฐานรากของคนศรีสะเกษ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อ โดยจ่าเอกสมควร สิงห์คำ นายอำเภอกันทรลักษ์ พร้อมด้วยนางนุชรี สิงห์คำ นายกกิ่งกาชาดอำเภอกันทรลักษ์ และนางมนวิภา โบจรัส ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ ร่วมเป็นนายแบบและนางแบบกิตติมศักดิ์ สวมชุดผ้าไทย ผ้าเบญจสีที่ตัดเย็บประณีตงดงาม ร่วมเดินแบบบนเวที สร้างเสียงปรบมือและได้รับกำลังใจเป็นดอกไม้จำนวนมาก เดินแบบร่วมกับนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์ จากทุกฝ่ายส่วนกว่า 100 คน ที่ใส่ชุดผ้าไทยสวยงามบนเวทีที่ตระการตาค่ะ